เปิดตัวในจีนแล้วครับกับ iQOO 15 รุ่นนี้เข้าไทยแน่นอนกับสมาร์ทโฟน gaming chipset สุดแรง กล้องอัปเกรดเป็น periscope เต็มตัว มาพร้อมกับไฟ RGB แบบถูกพรบเกมเมอร์ รุ่นนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย เริ่มที่งานดีไซน์ก่อนเลยครับผม iQOO 15 เนี่ยมาพร้อมกับสไตล์ที่คุ้นเคย แต่ว่ามีการปรับปรุงในรายละเอียดหลายจุดครับผม ตัวเครื่องเป็นเฟรมโลหะ ฝาหลังเป็นกระจกแบบ AG Micro Matte Finish ก็คือเป็นแบบผิวด้านนั่นเองนะครับผม เนียนนุ่มไม่ลื่น และที่สำคัญคือไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยครับ แล้วเขายังมีการ coating สารลดรอยนิ้วมือเข้าไปอีกชั้นหนึ่งด้วย อีกจุดเด็ดของรุ่นนี้คือ Energy Halo Light Strip หรือว่าแถบไฟ RGB ที่อยู่รอบๆโมดูลกล้องนั่นเอง ซึ่งไฟตรงนี้เขามีตั้งแต่รุ่นที่แล้วครับผม แต่ว่ารุ่นนี้เขาปรับตำแหน่งใหม่นะครับผมให้ดูสมดุลขึ้นแล้วก็ดูสวยงามมากขึ้น โดยเราสามารถตั้งค่าตัวไฟนี้ได้ด้วยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกระพริบเวลาการแจ้งเตือนเข้า หรือว่าสามารถกระพริบตามฉากในเกมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม มาดูเรื่องสีสันกันบ้างครับผม iQOO 15 มาทั้งหมด 4 สีด้วยกัน สีแรกคือตัวหลิงหยุน Edition ครับผม ตัวนี้เป็นฝาหลังแบบพิเศษที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามมุมของที่แสงสะท้อนครับผม โดยจะเป็นการเหลือบสีแดงๆส้มๆนะครับผม เหมือนเป็นกลุ่มเรียกว่าฟ้าผ่าในกลุ่มเมฆครับ สีที่ 2 คือสีขาวตัว Legendary Edition ครับผม ฝาหลังเป็นฝาหลังแบบด้านนะครับผม แล้วก็จะมีตัวลายที่เหมือนเป็นธงตามหมากรุกในสนามรถแข่งเข้ามาครับผม สีที่ 3 ตัวสีเขียว Wilderness Green นะครับผม เป็นแบบสีด้านเหมือนกัน และสีสุดท้ายนะครับคือเป็นตัวสีดำ Track Edition ครับผมก็เป็นดำด้านครับ นอกจากนี้เขายังมีรุ่นพิเศษด้วยนะครับผมเป็นรุ่น Honor of King 10 Anniversary Collector Edition นะครับ เป็นรุ่นเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของเกม Honor of King นะ ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องรุ่นลายพิเศษ พร้อมอุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่เป็นลายพิเศษเนี่ยตามธีมของเกมเลยนะ แล้วก็ยังมีตัวการ์ดมาให้ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอื่นๆเนี่ยเข้ามาเรียกว่าครบชุดนะ อันนี้ผมคิดว่าคงไม่เข้าไทยนะ แต่ก็รอลุ้นแล้วกัน เรื่องขนาดของตัวเครื่องนะครับผม iQOO 15 มีความหนาที่แตกต่างกันไปตามสีนะ ตัว Track Edition หรือตัวสีดำจะเป็นรุ่นที่บางที่สุดนะครับผมอยู่ที่ 8.1 มิลลิเมตร ส่วนตัวสีขาวกับสีเขียวจะอยู่ที่ 8.17 มิลลิเมตรครับ และตัวหลิงหยุนเนี่ยจะเป็นตัวที่หนาที่สุดอยู่ที่ 8.28 มิลลิเมตร น้ำหนักเครื่องนะ ตัว Track Edition สีดำเนี่ยก็จะเบาที่สุดเหมือนกันอยู่ที่ 215 กรัม ส่วนสีอื่นๆจะอยู่ที่ 220 กรัมครับผม สรุปง่ายๆเลย ถ้าอยากได้บางเบาเลือกสีดำนะ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นครับผม iQOO 15 มาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่น IP68 และ IP69 ครับผม IP68 ก็คือสามารถกันฝุ่นได้สมบูรณ์ แล้วก็สามารถจุ่มน้ำได้ลึก 1.5 เมตร เป็นเวลา 30 นาทีครับ ส่วน IP69 คือสามารถทนน้ำพุ่งแรงดันสูงและอุณหภูมิสูงได้ด้วยครับ เรียกว่าเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานจริงๆครับตัวนี้ ต่อมามาดูหน้าจอกันบ้างครับผม iQOO 15 ใช้หน้าจอแบบแบนราบนะครับ เป็นหน้าจอชนิด AMOLED ขนาด 6.85 นิ้ว ตัวนี้ใช้ Panel 2K LEDs จาก Samsung ครับ เป็นรุ่นแรกของโลกที่ใช้ Panel นี้ครับผม มาพร้อมกับวัสดุเรืองแสงตัว M14 ที่ให้ความสว่างสูงสุดได้ถึง 6,000 nit เลย และเป็นหน้าจอแบบ Non-Polarized Natural Light Display ด้วยครับผมที่จะให้แสงจากหน้าจอใกล้เคียงกับแสงธรรมชาติมากขึ้น ลดการเมื่อยล้าของดวงตา และมีโหมดป้องกันดวงตาระดับฮาร์ดแวร์สำหรับการเล่นเกมด้วย สำหรับ refresh rate อยู่ที่ 2K refresh rate อยู่ที่ 144Hz และตัวนี้เป็นหน้าจอ LTPO สามารถลด frame rate ลงมาต่ำสุดได้ที่ 1 Hz เลยทีเดียวครับผม รองรับการแสดงผลทั้ง HDR 10 Plus Dolby Vision HDR Vivid แล้วก็ตัว Serial ครับ แล้วตัวหน้าจอมีการเคลือบลดแสงสะท้อนมาด้วย มาต่อกันที่part กล้องนะครับผม iQOO 15 มาพร้อมกับระบบกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียด 50 ล้านเท่ากันทุกตัวครับ กล้องหลักใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 921 ขนาดเซ็นเซอร์1ส่วน1.56 นิ้ว ความละเอียด 50 ล้านรูรับแสงอยู่ที่ f 1.88 ครับ มาพร้อมกับระบบกันสั่น OIS ระดับการกันสั่นอยู่ที่ CIPA 4.5 และตัวที่ 3 ที่เป็นดาวเด่นของรุ่นนี้เลยก็คือตัวกล้อง Periscope Telephoto ครับผม ตัวนี้เรียกว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่มาจากตัว iQOO 13 ที่ใช้ Telephoto ธรรมดานะครับ กลับมาใช้เป็นแบบกล้อง Periscope เหมือนตอน iQOO 12 แล้ว แต่ว่าเขามีการอัพขึ้นไปให้ดีขึ้นอีกนะครับ ตัวนี้จะใช้เซ็นเซอร์ตัว Sony IMX 882 ครับ ขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ส่วน1.95 นิ้ว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 2.65 มีระบบ Optical Zoom อยู่ที่ 3 เท่า แล้วก็ใช้ตัว AI ช่วยซูมได้ถึง 20 เท่า แล้วก็ซูมสูงสุดถึง 100 เท่าเลย มีกันสั่น OIS ครับผม CIPA 4.0 ครับ ส่วนกล้องหน้าให้มา 32 ล้านพิกเซล f 2.2 ครับ มุมมองกว้าง 90 องศา ก็มีระบบ AI ช่วยแต่งภาพนะครับผม มี AI ที่ปรับภาพให้เป็นสไตล์แบบแอนิเมชัน มี AI ปรับภาพให้ออกแนวเป็นแบบ cyberistic นะ ดูเป็นโลกอนาคตนะ แล้วก็เป็น AI ที่เปลี่ยน อันนี้จะเป็นการเปลี่ยน AI สีฤดูนั่นเองนะครับผม แล้วก็ AI ที่สามารถเปลี่ยนช่วงเวลาได้นะครับ เช้าเย็นแล้วก็กลางคืน มาถึงจุดสำคัญของ iQOO 15 ก็คือเรื่องประสิทธิภาพนั่นเอง iQOO 15 มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัว Qualcomm Snapdragon 8 Elite Gen 5 ซึ่งเป็นชิปเรือธงตัวล่าสุดของ Qualcomm เลยครับผม ตัวแรมนะครับสำหรับรุ่นตัว 16 GB 1 TB จะเป็นแรมตัว LPDDR5X Ultra Pro นะ อัตราการส่งข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ 10.7 Gigabit per second เลยนะครับผม ส่วนรุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นตัว LPDDR5X Ultra เฉยๆนะครับผม อัตราการส่งข้อมูลสูงสุดจะอยู่ที่ 9,600 Megabit per sec ครับ ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลจะเป็น UFS 4.1 นอกจากนั้นเขายังมาพร้อมกับตัวชิป Q3 ที่พัฒนาโดย iQOO เองด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชิปกราฟิกแบบแยกเฉพาะที่จะทำงานควบคู่กับชิปหลัก เพื่อช่วยประมวลผลกราฟิกหนักๆนะครับ ฟีเจอร์เด่นของชิปนี้คือเจ้าตัว QNSS Super Rendering Engine ครับผม เป็น Engine Render กราฟิกที่รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing แบบเต็มฉากหรือว่า Full Scene Ray Tracing นั่นเองนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์อย่าง Super Resolution นะครับที่ช่วยเพิ่มความละเอียดของเกมเข้าไป แล้วก็ตัว Super Frame Rate นะครับที่เพิ่ม Frame Rate ของเกม ซึ่งทั้ง 2 ฟีเจอร์นี้สามารถทำงานพร้อมกันได้ด้วย แล้วสามารถอัพภาพได้สูงสุดถึง 2K 144 fps เลยทีเดียว มาพร้อมระบบระบายความร้อนตัว 8KVC Ice Dome Cooling System ครับระบบระบายความร้อนนี้สามารถปรับปรุงประสิทธิภาพการระบายความร้อนได้สูงสุดถึง 47%เลยครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โดยโครงสร้างระบบระบายความร้อนนี้ประกอบด้วย Vapor Chamber ขนาดใหญ่ แผ่นกราไฟต์แบบ 2 ชั้นที่นำความร้อนได้ดีมาก ประกอบกับการวางองค์ประกอบแบบกระจายความร้อนให้ได้ทั่วถึงทั้งตัวเครื่องนะครับ ซึ่งทาง iQOO มีการปล่อยผลการทดสอบก็คือ live stream เกมตัว Honor of King ที่ refresh rate 144 fps กราฟิกระดับ Ultra นะ Quality แล้วก็เล่นต่อเนื่อง 60 นาทีนะครับ อุณหภูมิเครื่องเฉลี่ยอยู่ที่ 41.9 องศาเซลเซียสเท่านั้นเอง ด้านแบตเตอรี่นะครับผม iQOO 15 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 7,000 มิลลิแอมมาพร้อมกับแบตเตอรี่ตัวเทคโนโลยี Blue Volt หรือก็คือตัว Silicon Carbon Anode นั่นเองนะครับผมเป็นเจเนอเรชันที่ 4 แล้วด้วย รองรับการชาร์จเร็วแบบมีสายอยู่ที่ 100 วัตต์ แล้วถ้าชาร์จด้วยตัวหัวชาร์จมาตรฐาน USB PD PPS เนี่ยจะสามารถชาร์จเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 55 วัตต์ครับผม แล้วก็ตัวนี้รองรับการชาร์จไร้สายด้วยอยู่ที่ 40 วัตต์ แล้วก็รองรับตัว Bypass Charging 2.0 ด้วยนะครับ ส่วนตัวพอร์ต USB นะครับจะเป็นตัว USB 3.2 Gen 1 สามารถส่งภาพออกหน้าจอได้ด้วย ฟีเจอร์อื่นที่น่าสนใจของรุ่นนี้นะครับผม ใช้มอเตอร์สั่นแบบ Linear Motor ตามแกน X มาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับผมสำหรับ iQOO 15 รุ่นนี้ ชิปแรงสุด Snapdragon 8 Elite Gen 5 มาพร้อมหน้าจอคุณภาพสูง Samsung 2K LED Refresh Rate ถึง 144 Hz ความสว่างจัดเต็ม 6,000 nits กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลทั้ง 3 ตัว กล้องซูมแบบ periscope กลับมาแล้ว แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 7,000 มิลลิแอมพร้อมชาร์จเร็ว ระบบระบายความร้อนจัดเต็มพร้อมฟีเจอร์ gaming แบบเฉพาะทางเล่นเกมได้ลื่นไม่มีสะดุดพร้อมกับไฟ RGB ฝาหลังถูกพรบเกมเมอร์แน่นอน มาดูราคากันบ้างนะครับผม อันนี้จะเป็นราคาจีนที่แปลงเป็นเงินไทยอีกทีนะครับผม ตัวรุ่นแรม 12 พื้นที่ 256 GB อยู่ที่ 4,199 หยวนครับ แปลงเป็นเงินไทยประมาณ 19,500 บาท ส่วนรุ่นแรม 16 พื้นที่ 256 GB อยู่ที่ 4,499 หยวนนะครับ แปลงเป็นเงินไทยประมาณ 21,000 บาท แรม 12 พื้นที่ 512 นะครับ อยู่ที่ 4,699 หยวน แปลงเป็นเงินไทยประมาณ 22,000 บาท และแรม 16 พื้นที่ 512 อยู่ที่ 4,999 หยวนครับ แปลงเป็นเงินไทยประมาณ 23,000 บาท ตัวท็อปครับ แรม 16 พื้นที่1 TB อยู่ที่ 5,499 หยวนครับ แปลงเป็นเงินไทยประมาณ 25,000 บาท และรุ่นพิเศษตัวครบรอบ 10 ปีเกม Honor of King นะครับผมจะเป็นรุ่นแรม 16 พื้นที่ 512 เท่านั้นนะครับ ราคาจะเท่ากับตัวแรม 16 พื้นที่1 TB ตัวปกตินะครับ อยู่ที่ 5,499 หยวน หรือประมาณ 25,000 บาทนั่นเอง แล้วขาดไม่ได้ครับผมรุ่นอื่นที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัว iQOO 13 นั่นเองนะครับผมตอนนี้ยังมีวางจำหน่ายอยู่ ชิป Snapdragon 8 Elite หน้าจอ 2K 144Hz เหมือนกันนะครับ แบตอยู่ที่ 6,150 มิลลิแอมชาร์จเร็วถึง 120 วัตต์ ตอนนี้แรม 12 พื้นที่ 256 อยู่ที่ 24,400 บาทนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่ไว้ในตะกร้าของ YouTube Shopping แล้วก็จะแปะลิงก์ให้ด้วยนะครับผมทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นตัว iQOO 13 รวมถึง iQOO 15 ด้วยถ้าเขาเปิดตัวแล้ว อันนี้หลายคนแปลกใจ 14 หายไปไหน คือเลข 4 มันเป็นเลขที่ไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่ของจีนเขาก็เลยข้ามไปนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ